สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับ uza14 กับสปอย Jurassic World Camp Cretaceous Season 4 ตอนที่ 2 ในทีแรกพวกเด็กๆก็นึกว่าเหตุการณ์สุดซวยต่างๆ นั้นจะจบลงแล้วเพราะพวกเขากำลังจะได้กลับบ้านและที่ชายฝั่งคอสตาริกา แต่ทว่าทุกอย่างกลับไม่เป็นอย่างที่คิด เมื่ออสูรกายใต้น้ำขนาดยักษ์อย่างโมซาซอรัสได้พุ่งเข้ามาขัดขวางการเดินทางกลับบ้านของพวกเด็กๆจนเรือนั้นแหกกระเจิง และเรื่องราวของพวกเด็กๆทั้ง6หน่อนั้นจะเป็นยังไงต่อ ก็เชิญไปรับฟังกันได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นฝากไลค์และ Subscribe กันก่อนด้วยนะ ภาพยนตร์หรือซีรีส์ชุดนี้สตรีมมิ่งแล้วบน Netflix ไปหาดูกันได้ คำเตือน คลิปสปอยนี้อาจมีวาจากวนทีนและดูดสมอง ซึ่งจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมือนในภาพยนตร์ ผู้ฟังท่านไหนอยากจะเอาสาระเต็มๆ เขาแนะนำให้ไปเปิดหนังดูจะดีกว่านะครับ หลายชั่วโมงต่อมา พวกเด็กๆที่รู้ตัวฟื้นขึ้นมาก็พบว่า พวกเขาอยู่บนชายหาดของเกาะลึกลับแห่งหนึ่ง ที่ดูแล้วไม่น่าไว้ใจที่แน่ๆไม่ใช่ชายฝั่งคอสตาริกาแน่นอนนี่ทำไมมันดูสยดสยองซะเหลือเกิน นี่ก็หนังผีนะทุกคน และเมื่อเห็นว่าไม่มีทางเลือก ดาเลียสก็พาทุกคนเดินเข้าถ้ำอันมืดมิด ก่อนจะไปโผล่เข้ากับอีกฟากหนึ่งของเกาะที่มีแดดส่องสว่างไสวจนดาเลียสเนี่ยนึกว่าพวกเขามาถึงดาวอังคารกันซะแล้ว แต่มันจะเป็นไปได้เหรอ เราขี่เรือนะไม่ใช่ขี่ยานอวกาศ ปัดซบจริงๆที่ฉันกาวขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยเจ้าเกนจิก็เลยเอามือไปแตะหน้าดาเลียสเพื่อบอกว่าอย่างน้อยเราก็ยังไม่ตาย เห็นไหม มือฉันไม่ทะลุหน้านาย ยังไม่ตายที่โดนโมซาสลัดทุบก็บุญโขแล้ว แต่ดูเหมือนว่ายาสจะไม่คิดอย่างนั้น เพราะเธอเนี่ยรู้สึกเบื่อซะเหลือเกิน ที่หนีรอดจากอีกที่หนึ่ง แล้วก็มาติดแงกอยู่อีกที่หนึ่ง ไม่ได้ไปไหนสักทีเซ็งจริงๆเลยนะเนี่ย แบบนี้ชีวิตวัยรุ่นของฉันคงจะจบสิ้นแล้ว แต่ทว่าจอมสังเกตการและนักวิเคราะห์สถานการณ์ของกลุ่มอย่างเบน ก็ไปเผอิญเห็นบางสิ่งที่วับแวมแวมส่องแสงมาจากระยะไกล เขาก็เลยรีบบอกกับทุกคนว่า ดูนั่นสิ มันมีแสงเลี่ยมมาบๆอยู่ตรงนั้น ซึ่งถ้ามันมีแสงแสดงว่ามันต้องมีคน เฮ้ย นายจะมาตัดสินมั่วๆแบบนี้ไม่ได้นะ เกนจิแย้งขึ้นมาเพราะไม่คิดว่าการเห็นแสงวับแวมแวมนั้นจะหมายถึงคำตอบที่พวกเรานั้นจะมีชีวิตรอด แต่เบนที่มองในแง่ดีก็ยังเสริมอีกว่าอย่างน้อยที่เกาะแห่งนี้ก็ไม่มีไดโนเสาร์สักตัว นายลองคิดดูสิ ขนาดที่อิสลานูบาเรายังรอดมาได้ ไดโนเสาร์เต็มเกาะไปหมด แต่ที่นี่มีอะไร มีแต่มด นายกลัวมดอย่างนั้นเหรอ พวกเด็กตะโปกเอ๋ยจงตามเทพสายฟ้าอย่างฉันมา พวกเรารอดแน่ๆ ยาที่เห็นว่าไม่มีทางเลือกและคิดว่าอย่างน้อยสิ่งที่เบนพูดก็ถูก เธอจึงอาสาพวกเพื่อนๆนำหน้าไปก่อน และพวกคนอื่นๆก็ออกตามเธอไป โดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าได้มีสิ่งมีชีวิตที่หลุดรอดมาจากเรือคอยย่องตามพวกเขามาด้วย
ฉันเอง
คอมปี้อ่าฮะแล้วทีนี้ใครบอกว่าเกาะนี้ไม่มีไดโนเสาร์ให้คิดใหม่นะไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเกนจิที่สังเกตเห็นบุ๊กลินเงียบผิดปกติเขาเลยพยายามทำให้เธอร่าเริงโดยการเล่าเรื่องตลกว่าที่แท้จริงแล้วพวกเราติดแงกอยู่บนดาวอังคารเหมือนที่ดาเลียสพูดต่างหากจนทำให้บุ๊กลินเนี่ยเผลอขำออกมาและบอกว่านายเนี่ยตลกจังแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะได้รับเชื้อดาเลียสมาสิทาเฮ้อก็คงงั้นที่เขาพูดเรื่องไร้สาระก็เพราะว่าอยากจะให้บุ๊กลินนั้นยิ้มออกมาบ้างซึ่งมันก็ได้ผลที่เธออารมณ์ดีขึ้นมาแต่ว่ามันใช้ไม่ได้กับสภาพภูมิอากาศของเกาะแห่งนี้เพราะมันช่างร้อนตับแตกซะเหลือเกินแถมอีกอย่างมันก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นี่เลยสักตัวไม่มีแม้แต่ยุงหรือกระทั่งมดที่พวกเด็กๆคิดว่ามันน่าจะเป็นพวกสัตว์กลุ่มแรกที่พวกเขาจะได้เจอแถมเหตุการณ์ที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือมันดันมีพายุทรายที่กำลังก่อตัวเป็นโคตรพายุขนาดใหญ่พัดก็มากระหน่ำพวกเด็กๆจนต่างฝ่ายต่างพากันพลัดหลงไปกันคนละทิศคนละทางโดยที่เจ้าเกนจิพยายามปลอบบุ๊กลินพอไม่อยากให้เธอกลัวทั้งสองคนเนี่ยก็ดันร่วงลงไปในร่องหินที่เป็นรอยแตกของพื้นดินก่อนจะพากันติดแงกอยู่ที่นั่นส่วนกลุ่มของดาเลียสและพวกคนที่เหลือก็พยายามตามหากันจนเจอยกเว้นแต่เพียงเกนจิและบุ๊กลินเท่านั้นทั้งสองคนน่าจะหลงไปในทางพายุทรายหรือเปล่าเนี่ยแต่ด้วยความฉลาดของดาเลียสที่สังเกตเห็นรอยแตกระหว่างหินเขาก็คิดว่าทั้งสองคนน่าจะร่วงลงไปด้านล่างมากกว่าเดี๋ยวพวกเรามาออกตามหาสองคนนั้นกันเถอะทางด้านของเกนจิและบุ๊กลินเองก็กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่สร้างเนื้อคู่ในแบบฉบับละครไทยจนทำให้หัวใจของเกนจินั้นเต้นตุบตับเป็นกองชุดจนแอบเผลอไปคิดว่าบุ๊กลินจะได้ยินเสียงใจเต้นของหัวใจของเขาหรือเปล่านะชะอุย แต่ถ้านี่เรียกว่าเป็นการจู่โจมของความน่ารักของบุ๊กลินก็คงจะเรียกได้ว่ามันเพิ่งเริ่มเพราะเธอเนี่ยรีบกระหน่ำมาจับแก้มของเขาเพราะจะฝุ่นบ้าดำนาเข้าตาเกนจิซะได้บุ๊กลินที่แสดงอาการเป็นห่วงจึงเข้าไปจ้องตาเขาสักเขม็งจนทำให้เกนจินี่ทนไม่ได้ต้องรีบเผลอตัดบทจากโมเมนต์ที่สุดแสนจะน่ารักนี้โดยทันทีเพราะกลัวว่าหัวใจของเขานั้นจะแตกสลายไปซะก่อนเฮ้ยหยุดเลยถ้ามากกว่านี้ฉันต้องหลงรักเธอแน่ๆส่วนบุ๊กลินเองก็ยังงงๆเพราะเธอเนี่ยแค่เป็นห่วงเขาเพียงเท่านั้นและด้วยช่วงเวลาที่ทั้งเกนจิและบุ๊กลินนั้นได้อยู่ด้วยกันทางเกนจิเองก็รู้สึกถึงความผิดปกติของร่างกายเมื่อดวงตาของเขาเอาแต่จับจ้องบุ๊กลินโดยที่ตานั้นไม่กระพริบมันเหมือนกับว่ามันมีมนต์เสน่ห์หรือเวทมนต์อะไรบางอย่างตึงเขาไว้กับเธออยู่แบบนั้นเลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถละสายตาไปจากสาวน้อยคนนี้ได้เลยนี่นายสบายดีหรือเปล่าจะเหรอฉันไม่ใช่สกายวอล์กเกอร์นะด้วยความที่งงไอ้หมอนี่พูดจาไปเรื่อยเปื่อยสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวบุ๊กลินเลยพยายามเล่นถามว่านายได้ยินเสียงที่เหมือนกับน้ำนี่ไหมดูเหมือนว่าพวกมันจะไหลผ่านกำแพงที่เป็นหินพวกนี้และเธอเนี่ยก็ชวนเกนจิเดินตามเสียงนั้นไปเขาเองก็ตามใจบุ๊กลินทุกอย่างและบอกว่าไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนฉันก็ไปด้วยเพราะเธอฉลาดจนบุ๊กลินถึงกับตกใจนี่นายอะไรอ่ะชมฉันเหรอฉันฉลาดเหรอด้วยความเขินอายเกนจิก็บอกว่าใช่แล้วนอกจากจะสวย เก่งและยังฉลาดอีกด้วยจนบุ๊กลินนั้นถึงกับขำเพราะคิดว่าเกนจินั้นมีอาการแปลกๆตั้งแต่อยู่บนเรือแล้วทางตัวเขาเองก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนี้เหมือนกันนี่ฉันเป็นอะไรวะเนี่ยจนสุดท้ายเจ้าเกนจิก็ได้โชว์ความเป็นพระเอกด้วยการเผลอไปผลักก้อนหินก้อนเล็กๆจนเป็นทางเปิดเพียงพอให้ทั้งสองคนรอดออกไม่ได้จนบุ๊กลินเนี่ยต้องเข้ามาชมใกล้ๆและบอกว่านายเนี่ยก็ทำประโยชน์เป็นเหมือนกันนะเฮ้อใช่แล้วจะเรียกฟุกก็เกรงใจเรียกตั้งใจเลยดีกว่า <laughs> จนกระทั่งทั้งสองคนไปเจอกับกลุ่มของดาเลียสที่ตอนนี้ไอ้เจ้าเบนก็กำลังนั่งเศร้าซึมเพราะเอาแต่โทษตัวเองว่าที่ทั้งเกนจิและบุ๊กลินนั้นหลงทางต่างก็เป็นความผิดของเขาที่ไปพูดบัฟให้ทุกคนข้ามทะเลทรายไปหาแสงแวววับแต่แล้วจู่ๆทั้งบุ๊กลินและเกนจิก็โผล่ออกมาได้ทันเวลาและบอกว่าเรื่องกล้วยๆคนรวยนั้นผ่านตลอดแถมบุ๊กลินก็ยังพูดชมเกนจิด้วยว่าเขาเป็นคนเปิดทางทำให้พวกเรารอดออกมาได้ซึ่งถ้าเป็นเกนจิคนเก่ามันจะพูดโอ้อวดและชมตัวเองว่านอกจากจะเกิดมาหล่อแล้วยังรวยด้วยแต่ทว่าทีนี้เขากลับเจียมเนื้อเจียมตัวและกล่าวว่ามันแค่ฟลุกเท่านั้นแหละ <laughs> จนดาเลียสเนี่ยถึงกับงงว่าแน่ใจนะที่เป็นเกนจิคนเก่าไม่โดนอะไรกระแทกหัวมาน่ะก่อนที่เขาจะรีบตัดบทและชวนทุกคนไปดื่มน้ำที่เจอข้ามกำแพงหินซึ่งมันเป็นน้ำสะอาดที่ดื่มได้แถมมันมีท่อประปาต่อตรงมาอีกด้วยซึ่งถ้ามันมีท่อเนี่ยก็แสดงว่าที่นี่ต้องมีคนแต่พวกเขาหายไปไหนกันหมดล่ะแถมที่ใกล้ๆกันนั้นก็ยังมีต้นเบอร์รี่แบบเดียวกันกับที่เบนและบัมปี้ได้ออกหากินตอนอยู่ที่เกาะอิสลานูบาเบนจึงรีบชวนเพื่อนๆมากินกันเร็วแต่ทว่าในตอนนั้นเบนก็แอบฉุกคิดขึ้นมาได้ว่ามันอาจจะแค่สีเหมือนกันก็ได้ก็เลยรีบเตือนเพื่อนๆให้คายออกซะเพราะเขาไม่แน่ใจว่ามันจะกินได้หรือไม่ซึ่งดาเลียสก็บอกว่านายอาจจะคิดไปเองก็ได้ฉันหมายถึงที่มันมีพิษอะนะแต่เป็นผู้เอาชีวิตรอดมาจากทุกสถานการณ์ก็บอกว่าก็เพราะแบบนั้นพวกเราถึงรอดมาได้ไกลขนาดนี้ยังไงล่ะและในสุดท้ายพวกเด็กๆก็ไม่กล้าที่จะกินมันลงท้องก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะออกเดินทางกันต่อผ่านมรสุมเขตร้อนของทะเลทรายเลยไปเจอเขากับแสงแวววาวที่เบนนั้นตามหามาตั้งแต่ต้นซึ่งมันก็คือแผ่นเหล็กบางๆแผ่นหนึ่งวางนิ่งอยู่บนพื้นโดยที่พวกเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่แถมที่ใกล้ๆกันนั้นก็ยังมีกองกระดูกของสิ่งมีชีวิตไม่ทราบชนิดอยู่ด้วยเมื่อมองไม่เห็นหนทางว่าจะเอายังไงต่อกลุ่มพวกเด็กๆก็เลยพักอยู่แถวๆนั้นจนเวลาล่วงเลยไปถึงตอนค่ำแซมมี่ที่ไม่รู้จะพูดอะไรก็ลุกขึ้นมาตะโกนเพื่อระบายความเครียดออกมาดังๆว่าไอ้ชิบหาย ก่อนที่พวกเด็กๆทุกคนจะออกมาตะโกนตามเพราะหวังว่ามันจะช่วยให้พวกเขาสบายใจขึ้นซึ่งแน่นอนว่ามันก็ช่วยได้แค่พักหนึ่งเท่านั้นถ้าไม่ใช่เพราะกลางดึกในคืนเดียวกันนี้ได้มีสิ่งแปลกๆขยับเขยื้อนอยู่ที่พุ่มหญ้าจนเซนผู้รอดชีวิตของเบนนั้นทำงานเขาก็ปลุกทุกคนและบอกว่ามันมีอะไรสักอย่างกำลังจ้องเราอยู่และเมื่อตัวมันโผล่ออกมา ก็ทำให้พวกเด็กๆขนลุกซู่เพราะมันไม่ใช่ไดโนเสาร์แต่มันคือเสือเขี้ยวดาบโคตรสัตว์นักล่าที่อยู่ในวงตระกูลเซราปซิดาสุดโหดซึ่งตัวของมันเนี่ยจะต้องมาต่อกรกับเบนเทพสายฟ้าที่รีบคว้าคบเพลิงมาหยุดการจู่โจมมันไว้ได้ซะก่อนและด้วยความคิดที่อยากให้เพื่อนนั้นปลอดภัยเขาก็ได้พยายามล่อไอ้เจ้าเสือเขี้ยวดาบตัวนี้ให้วิ่งไปอีกทางของโขดหินที่มีความสลับซับซ้อนจนเจ้าเสือเขี้ยวดาบตัวนี้ต้องแอบคิดว่ามนุษย์ผู้นี้ช่างมีความพลิ้วไหวเสียเหลือเกินแต่ด้วยมนุษย์ตัวเล็กๆมีหรือจะสู้ความว่องไวของเสือยอดนักล่าได้เบนเนี่ยก็วิ่งไปเจอทางตันแถมคบเพลิงก็มาดับเอาซะดื้อๆแบบนี้ก็ไม่รู้แล้วล่ะว่าจะเอายังไงต่อทางเจ้าเสือเขี้ยวดาบเองก็พยายามกระโจนเพื่อไปง่าบเบนให้เป็นเหยื่ออันโอชะของมันแต่ว่าในตอนนั้นเจ้าเกนจิก็รวบรวมพลังความกล้ากระโจนมากระโดดไปล็อกคอไอ้เจ้าเสือเขี้ยวดาบจนมันร้องเมี้ยวไม่เมี้ยวเหงาพอโดนเกนจิเนี่ยพาลากไปชนกับโขดหินจนฝุ่นตลบอบอวนไปหมดซึ่งเขาก็ชิงจังหวะนั้นบอกให้เบนเนี่ยรีบเผ่นกันป่าราบแล้วเข้าซึ่งทั้งสองคนก็วิ่งไปตามทางที่ได้วางกับดักกันไว้ด้วยก้อนหินก้อนใหญ่ที่ดาเลียสเป็นคนงัดลงมาก็ทำให้ไอ้เจ้าเสือยักษ์ถึงกับสะดุ้งจนมันเปิดโอกาสให้พวกเด็กๆนั้นนำก้อนหินมาปาไล่มันโดยเฉพาะไอ้เจ้าเบนที่แค้นมากเขาก็กระโจนขึ้นมาบนโขดหินและตะโกนออกมาด่าไอ้เจ้าเสือเขี้ยวโง้งว่าไปซะไอ้แมวเหมียวจนสุดท้ายตัวของมันก็ยอมจากไปแต่โดยดีเพราะสู้พลังสามัคคีของเด็กๆไม่ไหวดาเลียสที่วิ่งเข้ามาถามเบนว่านายทำแบบนั้นทำไมมันอันตรายนะรู้ไหมถึงตายได้เลยเบนก็บอกว่าเขาแค่คิดว่าเขาอาจจะปกป้องทุกคนได้แต่ก็นั่นลืมไปว่าคราวนี้เขาไม่มีบัมปี้คอยช่วยเหลือแล้วเพราะฉะนั้นฉันอาจจะไม่ใช่เทพสายฟ้าคนเดิมแล้วก็ได้ดาเลียสก็เลยเข้าไปปลอบใจเพื่อนและบอกว่านายถึงจะไม่ใช่เทพสายฟ้าแต่ว่านายก็ยังเป็นเบนเพื่อนรักของพวกเราเจ้าเกนจิก็รีบไปปลอบเพื่อนอีกรายและกล่าวว่าส่วนฉันคือเกนจิสุดหล่อและโคตรจะกล้าหาญบรูคลินก็เข้าไปปลอบตามพร้อมกับโอบไหล่และบอกว่าส่วนฉันคือคนสวยและสุดฉลาดจนทำให้ใจของเกนจิเนี่ยเต้นตุ๊บๆอีกรอบในเมื่อรุ่งเช้าวันใหม่มาถึงพวกเด็กๆก็ต้องตกใจกับสิ่งที่พวกเขาเจอในระหว่างทางเพราะมันคือเศษเหล็กและมีลักษณะเหมือนกับขาหุ่นมันเหมือนกับหลุดออกมาจากหนังสตาร์วอร์ยังไงอย่างนั้นแต่ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือเจ้าเกนจิดันไปชนเข้ากับกำแพงล่องหนที่มีประตูลึกลับเปิดรอพวกเขาอยู่อีกด้วยและเรื่องราวของ Jurassic World Camp Cretaceous จะเป็นยังไงต่ออย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้กับพวกเด็กๆได้ในตอนหน้าสำหรับวันนี้uza14ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Adi oder kind, ida pampara kit, you with the rang, faster than my bullet. Adi oder kind, ida pampara kit, you with the rang, I'm throw my bomb.